เนี่ยช่างเขาทำงานนี่โอ้โหเหมือนรีบจะกลับบ้านน่ะกลัวไม่เสร็จหรือไงก็ไม่รู้อ๋อนี่คือวิธีการขนย้ายเขานะครับ
เสียตังค์แล้ว
<laughs> สบายใจแม่เดือนบอก สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่บ้านสวนอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตบ้านสวนกันนะครับทุกคนก็ก่อนที่จะพาไปดูห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเราพามาดูซุ้มไม้ไผ่เราดีกว่า
ใช่
หลังจากคลิปก่อนหน้านี้ที่เราไปซื้อมานะครับทุกคนวันนี้พี่เขาก็มาส่งแล้
อ่ะฮะ ใช่ดีหลังใหญ่มาก
ว ใหญ่เกินไปหรือเปล่า <laughs> พอดีที่เราเลยนะ
พอดี เออ
แน่นบักนะ เอาแล้วซุ้มมาแล้วแล้วห้องน้ำก็อยู่โน่นแล้ว
อืม
เดี๋ยวห้องครัวก็ตามมา
ห้องครัว
แล้วตามด้วยบ้านหลังสุดท้าย <laughs> ห้องครัวแม่เมื่อกี้คุยกับช่างแล้วบอกอนาคตเดี๋ยวลองดูก่อนอาจจะต่อห้องครัวมาตรงนี้ออกมาอีกประมาณสักห้าเมตรแม่ก็เท่าห้องห้องน้ำเลยห้องครัว
ห้องครัว
แบบนั่งกินอะไรกันในนั้นได้เลยไงแม่
อ๋อ
ครับ
แล้วก็มุงหลังคา
ใช่ทำอะไรกินแล้วก็นั่งทานอยู่ในนั้นได้เลยนะครับถือว่าดีนะเพราะว่าดีนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอันนั้นเป็นโปรเจกต์ถัดไปแต่ตอนนี้ก่อน นะครับ
เอาไว้นั่งก่อน
ใช่ซุ้มไม้ไผ่แม่โอเคไหม หูหลังใหญ่มากนะครับบอกเลย อ่ะนี่นะครับตอนนี้เขาเข้ามาส่งแล้วนะครับ แล้วก็โซนฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับทุกคน <laughs> ยังเหมือนเดิมอยู่
ขอน้ำขอไฟอยู่
ใช่แม่เดือนบอกว่าขอน้ำขอไฟเดี๋ยวน้ำไฟเข้าเดี๋ยวเราเตรียมตัวลงต้นไม้กันแล้วนะครับ ระหว่างนี้ก็เอาซุ้มมานั่งก่อนนะแม่นะ รับรองเลยว่าเนี่ยล่ม
คือน้ำไฟมาเราเราค่อยปลูก ต้นไม้ปลูกผัก
ถ้าไม่มีน้ำมันตายหมดแล้ว
ใช่
นะครับ
รอนิดนึง
ครับ แล้วส่วนห้องน้ำเป็นไงแม่เขาทำไวไหม
อ่าไว
โอ้โหแม่เดือนบอกเมื่อกี้นอนรอซุ้มในรถตื่นมาอีกทีห้องน้ำจะเสร็จแล้ว
อืม ใช่
เนี่ยช่างเขาทำงานนี่โอ้โหเหมือนรีบจะกลับบ้านน่ะกลัวไม่เสร็จหรือไงก็ไม่รู้ โอ้โหห้องน้ำทำสองวันน่ะทุกคนได้ขนาดนี้นะครับ คือไวมากนะครับ ทำงานเร็วจริงๆนะครับทีมนี้นะครับบอกเลยนะ เนี่ยอีกอาทิตย์หน้ากลางอาทิตย์ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวหลังคามานะครับเก็บทรงเก็บสีฉาบปูกระเบื้องก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับซุ้มนี้เดี๋ยวได้นั่งแน่นอน
อืม
มันใหญ่นะแม่เนาะ
ใหญ่ดี
สะใจเลยปะแหมตอนแรกซื้อไม่อยากได้ <laughs> อยากได้อันเล็กกว่านี้เพราะว่ามัน มันไม่ได้มันต้องแบบนี้
อืม
น้องครับ พี่ถามหน่อย
ครับ
ถ้าสมมติพี่อยากให้มาฉีดพ่นเนี่ยก็คือโทรไปแจ้งได้
ได้ครับ
ก็เดี๋ยวเข้ามาดูแลให้ได้เนาะ
ได้ครับ
โอเค
มันควรพ่นกี่เดือนพ่นดี
อ่าสักสองถึงสามเดือนก็ได้ครับ
สองสามเดือนครั้งหนึ่งนะครับได้เลย โอเค อย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องกลัวมอดแม่นะครับแต่เราห่วงเรื่องอะไรวะเรื่องทีมงานเราเนี่ย <laughs> มานอนเล่นแน่เลยว่ะ <laughs> แต่ก็ห้ามเขาไม่ได้แหละไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราล้อม
ไว้เดี๋ยวเราล้อมรั้วกั้นตะข่ายนะแม่นะแต่ถ้าเกิดวันไหนเรามาปุ๊บเจอเขามาเดินเดี๋ยวค่อยเอาอาหารให้เขากินนะแต่ว่าเราคงไม่ได้เลี้ยงไว้หรอกเพราะเราจะปลูกผักเดี๋ยวเขามาคุ้ยเคีย
ใช่ อืม ใช่
นะครับเออไว้มาเที่ยวแล้วก็เอาขนมของกินมาเผื่อเขาแค่นั้นเอง
ก็คงต้องไปให้เขากินข้างนอก
ใช่ใช่ใช่อ่ะแม่หลบเร็ว นี่เลยนะครับโหหลังใหญ่มากนะครับ โหหลังนี้สะใจจริงๆนะครับทุกคน ซุ้มเดียวนี่หายห่วงเลยนะฮะ โหไม่ต้องใช้เครนไม่ต้องใช้อะไรนะครับแรงงานพี่ๆเขาเลยนะครับ อ่าลงมาได้แล้วนะครับตอนนี้โอ้โหเหนื่อยเลยนะครับเนี่ย อ๋อนี่คือวิธีการขนย้ายเขานะครับ เออ สวยเลย เห็นไหมเดือนพอแดดมาปุ๊บมันล่มเลย อืม โอ้โหหล่อเลยอะพี่อันนี้ไซส์ใหญ่สุดของร้านเลยปะ
ใหญ่แล้วครับใหญ่สุดแล้วครับถ้าใหญ่กว่านี้ต้องมาติดตั้งแล้วเพราะว่ารถ
ยกไม่ไหวมันหนักเนาะ
<laughs> รถมาไม่ได้ครับมันกินถนนเยอะครับ
ครับแต่เซตนี้สวยมากเลยนะ
ครับ
สวยจริงผมว่าพอมันกลางไอ้พอมันเอามาตั้งปุ๊บเนี่ยมันได้ร่มจริงๆเนาะแดดตบมายังไงเราก็ยังโอเคอยู่
ครับ
อ่านี่ก็จะมีเป็น อิฐรองฐานให้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
นี่เลยโอ้โหแม่เป็นไง
อืม
สวยถูกใจนะครับตอนนี้นะครับเขาก็เอาซุ้มไม้ไผ่ของเรานะครับมาลงให้เรียบร้อยแล้วแม่เป็นไง
อืม ใหญ่
ใหญ่สะใจนะครับทุกคน
มานั่งตรงนี้แล้วเย็นมาก
รู้สึกได้เลย
อืม อืม
เนี่ยแดดตกแล้วนะแม่เห็นไหมที่พ่อบอกแม่วันก่อนว่าอยากให้เลือกซุ้มใหญ่ๆแม่เข้าใจพ่อยัง
อืม
ไม่งั้นนะถ้ามันเป็นซุ้มเล็กใช่ป่ะแดดเข้าปุ๊บเรานั่งไม่ได้นะครับนี่ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงเอ่ยสามโมงนิดๆนะครับ จะสี่โมงแล้วแหละอ่ะก็ได้ซุ้มไม้ไผ่มาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวโปรเจกต์หลังจากนี้ทำอะไรต้องมาตามดูกันนะครับก็อย่างที่บอกเลยว่าเราค่อยๆทำไปเพราะมันใช้เงินเยอะ
ค่ะ อืม
ซุ้มนี้ซุ้มเดียวก็ปาเข้าไปเกือบหมื่นหกแล้วครับทุกคน
แล้วทุกคนต้องใจเย็นนิดนึงนิดนึงเพราะว่าเรายังไม่มีน้ำ
อืม
จริงอ่ะเราอยากปลูกต้นไม้มากเห็นไหมต้นไม้เรามาปุ๊บแล้วแบบมันไม่มีน้ำอ่ะพ่อมันเหลืองเนาะ
โห จริงๆถ้ามองไปฝั่งโน้นเป็นสวนเป็นอะไรนะแม่จะสวยมากเลยนะ
ใช่แต่เราน้ำนิดนึง
ใช่เนี่ยสมมุติเรานั่งแล้วเรามองไปข้างหลังเนี่ยแม่เป็นสวนอย่างเงี้ยมันจะสวยนะ
ใช่
เนี่ยเป็นป่าข้าวโพดมีมะพร้าวมีกล้วยมีมะม่วงอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอหน่อยทุกคนรออัปเดตแล้วก็อาจจะมีเล้าไก่อยู่ตรงถังสีฟ้า
อือฮึ
แต่ว่าน่าจะช่วงปลายๆที่เราทำที่เสร็จแล้วนะครับ
อืม
นี่แหละประมาณนี้อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวพ่อฐาพาไปดูห้องน้ำกันนะครับอ่ะนี่เลยนะครับก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับห้าคูณสี่เมตรนะครับห้องน้ำนะครับโครงเหล็กไม่ต้องห่วงนะครับโอ้โหยังกับสร้างตึกสิบชั้นเลยนะ <laughs> เต็มระบบนะครับเต็มระบบนี่ทีมงานพี่ช่างเขานะครับทำงานกันไวมากนะครับห้องน้ำนี่สองคูณสองนะช่างเนาะสองคูณสองนะครับห้องน้ำนะครับสองเมตรคูณสองเมตรนะครับแล้วก็อ่าด้านในนะปูกระเบื้องชักโครกนะครับเราสั่งมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับรอรอเตรียมตัวปูกระเบื้องนะครับนี่ตอนนี้ก็ก่อเป็นอิฐมวลเบานะครับแล้วก็ที่เห็นช่องสี่เหลี่ยมตรงนั้นนะครับเราจะใส่เป็นพัดลมดูดอากาศชักโครกจะอยู่ตรงท่อสีฟ้าใหญ่แล้วก็ที่พี่เขามาร์กอยู่นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวฝักบัวนะครับอยู่นี่เลยนะครับส่วนช่องนี้นะเป็นหน้าต่างนะครับอ๋อไม่ใช่ <laughs> ห้องน้ำอะไรมีหน้าต่างก่อน <laughs> ไม่มีนะครับไม่มีล้อเล่นนะครับนี่เราก็มาฝั่งนี้นะที่เห็นยื่นออกมาฝั่งนี้นะครับเราจะทำการวางแทงน้ำนะครับกับปั๊มน้ำไว้โซนนี้นะครับแล้วก็เดินระบบน้ำนะครับไล่ไปทั้งที่ของเราเลยเพื่อที่จะเอาไว้รดน้ำต้นไม้นะครับแต่ว่าตอนนี้ประปายังไม่มานะครับน้ำยังไม่เข้านะครับโซนนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าบ่อน้ำเนี่ยน่าจะทำการขุดใหม่นะครับเพราะว่ากลัวจะเก็บน้ำไม่ได้อาจจะต้องลงพยางอีกทีหนึ่งนะครับโซนนี้นะครับอาจจะขุดเป็นบ่านะครับแล้วก็ลงพยางแล้วก็ดินกลบแล้วก็ปลูกหญ้าทับนะครับนี่เลยนะแล้วเดี๋ยวอาจจะเอามะพร้าวมาลงไว้สองต้นนะครับเนี่ยอย่างต้นเนี้ยเฮียมาปักไว้ให้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าทิ้งใบแล้วนะครับแต่เดี๋ยวจะลงมะพร้าวไว้ตรงนี้กับมุมโน้นนะครับสองต้นนะครับแล้วอาจจะมีการปูหญ้านะครับปูหญ้าตรงโซนนี้แหละเดี๋ยวขอกั้นผังทำแผงก่อนทำแผนเออเดี๋ยวคงจะต้องกั้นผังนะครับกั้นเป็นผังเลยว่าตรงไหนทำอะไรบ้างตีผังไว้ก่อนแล้วก็เตรียมตัวทำไปทีละโซนนะครับจะบอกว่าตอนนี้ตังค์หมดแล้ว <laughs> ใช้เงินไปเยอะมากนะครับสำหรับแบบที่แปลงนี้นะ เราจะทำให้มันสวยแหละเพราะแม่เดือนบอกว่าอยากได้บ้านสวนนะครับทุกคนนี่ ซุ้มไม้ไผ่ของเขานะครับ แม่เดือนชอบซุ้มไม้ไผ่ไหม
ชอบ เดี๋ยวเวลาหาหมอนมาเลย
นอนเลยเหรอ เนี่ยเอาจริงๆนะแม่เรามานั่งทำสวนเสร็จใช่ป่ะ
เออ
เหนื่อยๆปุ๊บเราก็มานั่งตรงแคร่
อ่า
อ่าแล้วพอ หายเหนื่อยปุ๊บเราก็
ไปทำต่อ
ไปทำสวนทำโน่นทำนี่พอเหนื่อยแล้วก็มานั่งนี่เสร็จห้องน้ำเราก็อยู่ตรงนั้น
ใช่พักเที่ยงเราก็ทำของกินตรงแคร่ก็ได
ใช่มันไม่ร้อนหรอกเดี๋ยวเราต่อพัดลมพัดลมมายกมาวางแล้วก็เปิดมันก็เย็นสบายนั่นแหละ
้ อืม อืม
แล้วก็อยากเข้าห้องน้ำเดินไปเข้าโน่น
ใช่
ถูกไหมแม่ก็ถือว่าโอเคหมดแหละแล้วก็ทำกินก็เดี๋ยวนั่งทำตรงนี้ก็ได้
อืม
เนี่ยแม่แม่ลองไปยืนดูดิตรงเนี้ย ถนัดไหมลองไปยืนดู
มันมันได้พ่อมันได้หมดเลย
ฮะ ตรงนี้เลยนะ ได้ไหม
ตรงนี้ก็ได้หรือเอาออกวางแบบบ้านๆก็ได้เออ
เออได้หมดทุกอย่าง
ใช่
สบายใจ
อืมเสียตังค์แล้ว
<laughs> สบายใจแม่เดือนบอกก็ถือโอเคนะแม่นะ
อืม
แม่เดือนบอกถูกใจครับผม แต่เขาทำงานกันไวเนี่ยอย่างทีมชุดเนี่ยเมื่อวานเราไปจ่ายตังค์วันนี้มาส่งละ
อืม ใช่
เออไวมากนะครับแล้วส่วนห้องน้ำไวไหมแม่
ไว
เนาะเพราะว่าอีกประมาณสามวันก็น่าจะเสร็จแล้วนะ
เมื่อเมื่อวานเรามามีแค่โครงยังไม่เสร็จหลังคาเลยนะเออ
ใช่ วันนี้เขาทำแป๊บเดียวเลยเสร็จแล้วแม่ ถือว่าไวมากนะ
ใช่
เขาทำงานไวมากๆเลย
มีประตูแล้ว
ใช่ ก็วันนี้เราก็เพิ่งไปซื้ออะไรซื้อชักโครกซื้อวงกบซื้อประตูซื้อพัดลมดูดอากาศ
อืม
เนาะเอามาให้พี่เขาเตรียมแบบเซตวางแล้วก็
ใช่
อีกสักเพราะว่าไม่เกินอาทิตย์น่าจะเสร็จ
อืม
แม่ว่าปะ
อาทิตย์หน้าเรามาจันทร์อังคารก็น่าจะเสร็จแล้วมั้ง
ใช่แต่ว่ามันจะช้าตรงปูกระเบื้องนี่แหละ
อืม
เนาะเก็บงานนี่แหละแต่มันน่าจะยังใช้ไม่ได้เพราะว่า น้ำประปายังไม่มานะครับไอ้ที่เห็นใช้อยู่นี่เราไปขอพ่วงบ้านข้างๆมานะ
น้ำไฟ อืม
หรือไม่ถ้าเรามาเดี๋ยวเราซื้อถังมาแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดน้ำประปาลองไว้ก่อน
อืม
เพราะว่ารุ่นชักโครกที่ซื้อมาเขาบอกอะไรนะ
ใช้แบบลาดได้อืมไม่ต้องกด
เออ อ่ะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ
ค่ะ
อ่ะนี่แหละครับทุกคนวันนี้มาอัปเดตบ้านสวนของเรานะครับก็ได้กระต๊อบไม้ไผ่มาใหม่
อือฮึ
เออหลังใหญ่เลยถือว่าตอบโจทย์มากเลยแล้วก็มาดูห้องน้ำ
ใช่ อืม
นะครับก็น่าจะอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วเตรียมตัวมาปลูกผักได้เลยรอแค่น้ำเข้าทุกอย่างจบนะครับ
อือฮึ อาทิตย์หน้าน่าจะเข้าไปปลายๆเออลุ้นอืม
ใช่เหรอ อ่ะต้องรอรอลุ้นเอานะครับก็ฝากน้องๆด้วยละกัน บ้านสวนเกษตรของแม่เดือนกับพ่อฐานะครับแล้วก็น้องฟิวด้วยพี่ฟิล์มด้วยแหละถ้าเขามีเวลาว่างมานะ
อืม
เออเราจะมาทำที่นี่ให้มันเป็นสวรรค์ของพวกเราเลย
ได้
เดินไปตรงไหนก็มีของกินเก็บผักเก็บอะไรมาทำกับข้าวกินกันนะครับแล้วก็อนาคตไม่แน่เดี๋ยวขอเก็บเงินหน่อยอาจจะทำครัวตรงนั้นแล้วก็ปลูกบ้านตรงนี้
โอเค
นะแม่นะแล้วตรงนี้เราอาจจะย้ายไปอยู่ตรงแถวโน้นก็ได้ไม่เป็นไร
หรือจะอยู่ตรงนี้ก็ได้
เออ
ดูอีกทีหรือไม่ก็อยู่ตรงพื้นที่สีเขียว
ใช่
ก็ได้เหมือนกัน
ใช่แม่ใครมาปุ๊บก็ไปนั่งตรงโน้นก็ได้ใช่ไหม
อืม อืม
เออเป็นซุ้มนั่งแล้วก็เล่นกันในลานเนาะถือว่าโอเคแหละยังไงก็ฝากติดตามมันด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ใช่ บ๊ายบา ย